Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me.
โอเคครับ ก็สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ช่อง ซีเซนเซอร์ อีกแล้วนะครับ ผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น อาร์ เอ เค นะครับ ในส่วนทางด้านของแต่งนะครับ ผมก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ ในส่วนทางด้านแบบของแต่งต่างๆนะครับ ผมก็จะขอพูดคร่าวๆนะครับ เพราะผมก็ลองไปดูๆมาจากใน YouTube อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ของผมนะครับ ปากกระบอกนะ ผมก็ใช้เป็นของโมโนนะครับ แล้วก็ลำกล้องนะ ผมใช้เป็น เอ็ม ไอ พี Light Barrel Shot นะครับ พานท้ายผมก็ใช้เป็น เอ็ม ไอ พี Style Stock นะครับ เลเซอร์นะครับ ผมก็ใช้นี่นะครับ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับ แล้วก็ใต้ลำกล้องนะ ผมก็ใช้เป็นนี่นะครับ Tactical Foregrip A นะครับ โอเคครับ ของแต่งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนในทางด้านของ skin นะ skin สีเนี่ยครับ สีแดงๆนี้นะ ผมก็ใช้ skin นะครับ ที่เกมนะครับ แจกฟรีมานะครับ เพราะผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับ skin นี้เนาะ โอเคครับ ในส่วนทางด้านของอาวุธรองนะ ผมก็ใช้ปืนนี้ไปนะ จุดห้าศูนย์ จี เอ็กซ์ นะครับ จี เอส นะครับ ผมก็แต่งประมาณนี้นะ เพราะผมยังไม่ตันนะ ผมก็เลยแต่งมั่วๆไปก่อน โอเคครับ ก็จะเป็นไงนะครับ เราก็ลองไปติดตามดูในทางด้านของ gameplay ได้นะครับ ก็ก่อนจะไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลย เอาโอเคครับผม ตอนนี้นะครับ เกมก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมอ่ะ เราก็มาดูกันนะครับว่าเซต เอ เค ของเราเซตนี้ครับ คุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ดูไปเรื่อยๆเลยลึกกันนะครับผม โอ้ย ลิ้นพัน นี่ไงหนึ่งตัวครับ เสร็จไปครับ เสร็จไปอีกหนึ่งตัวครับ เก็บสามครับ ต้นเกมเก็บสามครับ ถ้าคุมดีๆนะครับ ผมว่าโคตรนิ่งนะ สลับเซตนี้นะครับ ทุก ทุกคนครับ โอ้ย ลิ้นพันทุกคน โอเค ระหว่างนี้ครับ เราก็ไม่เจอคนเลย เราต้องวิ่งหาคนซะละ หายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมด เจอปืนโหดไม่ได้นะ หายหมดเลย หยอกนะ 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 อืม ไม่เจอคนเลยครับ จังหวะนี่ไง พูดถึงเจอปั๊บ เป็นไง มีคน อืม เกือบตายครับ เกือบตาย มาสิครับ มาสิ มาสิ มาอีกก็เก็บอีกอะครับ ทุกคนครับ โอเค แล้วก็ลองมาเป็นสายซุ่มนะ แต่ถ้ามุมเมื่อกี้นะ ยิงไม่ค่อยโดนเลยอะ ยิง ยิงยากมากอะ เพราะแบบคนมาทางที่เราแบบอยู่เหนือกว่า นี่ครับ บุกถึงฐานนะ เป็นไง โห พอมาถึงฐานไม่มีคนเกิดเลย อ๋อ ติด ติด เก็บลงไม่ได้อะทุกคน จังหวะนี้เราก็วิ่งหาคนไปนะ นี่นี่สองเหรอสองเหรอสองเหรอ อุ๊ยอีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวอยู่ฝั่งนู้น อืมอืมกระสุนหมด รอแป๊บ รอแป๊บ อุ๊ย ข้างซ้ายมี อืมไม่ใช่ข้างซ้าย ข้างขวามี ผมเห็นแล้วแหละ ผมก็เลือกยิงตัวฝั่งนู้นก่อนไง ก็เห็นมันก่อนไง ก็เก็บทีละตัว แต่ก็โดนตัวฝั่งขวายิงแตกเลย นี่ไง อุ๊ย อืม อืม อือ ปืนอะไรวะ โคตรรัวเลยตัวเมื่อกี้ ลองปืนพกจัดการแล้วกัน ได้หรือเปล่า เห็นหัวแล้วนะ มันอยู่ที่เดิมนะ อืมอืมอือ ปืนอะไรวะ โคตรรัว ปืนอะไรวะ ปาระเบิดครับ ปาระเบิดครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ ปั้ง ตุ้ม ไปยัง นี่ เอาอันนี้เลยกัน แกลลิง แกลลิง รัวครับ รัว รัว ยิงตั้งแต่ยังไม่เจอตัวทุกคน คิดดูดิ อืม คนเยอะๆอย่างเงี้ยแหละ พี่ชอบ พี่ชอบ คนเยอะๆอย่างเงี้ยแหละ อือหือ โดนแกลลิงเหมือนกันยิง เอ้ย ไม่ใช่แกลลิงนี่ว่า อุ้ย ใครปล่อยตอร์ปิโดมาเยอะแยะเลยวะเนี่ย อ๋อ ปล่อยมาพี่ก็ปล่อยมั่งนะน้อง เอ็งปล่อยมาพี่ก็ปล่อยมั่งนะ เรียบร้อยครับ อือหือ ถึงฐาน ช่างกล้า ช่างกล้านะเองอ่ะ บุกมาถึงฐานเลยอ่ะทุกคน คิดดูสิ นี่ตอร์ปิโดเราก็มี เอาไป เอาไป แจกครับ แจก แจกกระสุน อุ๊ย มันมีฮอว่ะ มันมีฮอแล้วก็มีอ่ะ จะไปกลัวอะไร มาเลย อุ๊ย เรียกไม่ได้ว่ะ มันตั้งป้อมปืนไว้อ่ะ รอก่อนครับ เราใจเย็น ชักช้าได้พาเล่มงาม นี่เป็นไง เดี๋ยวเราก็จะไปจ้าเอ๋มันเลยกันนะ ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่า ไม่เจอครับ มาถึงฐานแล้วก็ยังไม่เจอเลย นี่ไง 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 อือหือ อ๋อ ปืนนี้นะ ปืนนี้โคตรรัว ไพสันนะ เมื่อกี้โคตรรัว เรียกได้หรือยัง ลองอีกรอบ โอเค เฮลิคอปเตอร์พี่มาแล้ว นี่ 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 เป็นไง โคตรนิ่ง เราก็ชิลแล้วนะทุกคน เฮลิคอปเตอร์เรามาแล้ว อืม อุ๊ย นิดเดียวเอง อืม ออกมาทำไม ออกมาก็โดนสิครับ ออกมาก็โดนสิครับ เจอแล้ว เจอแล้ว ไปไหน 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 อือหือ แบตเหลือยี่สิบ เป็นไงล่ะ ขึ้นแจ้งเตือนนะ อุ๊ย เห็นเพื่อนเราตายรัวเลยเมื่อกี้ เอ็งจะไปไหน เป็นไง กระโดดยิงครับ กระโดดยิงลงมา อืม เก็บสอง เฮ้ย มีคนข้างหลัง กระสุนมันหมดนะทุกคน ผมก็รีโหลดอยู่อะ นี่นี่บุกถึงฐานอีกแล้ว ตัวนี้มันซ่าจริงๆเลย จังหวะนี้ก็วิ่งครับ วิ่งหาคนครับ มาหรือเปล่า ยึกยัก ยึกยัก นี่ไง นี่ไง เป็นไงครับ ผมบอกแล้วเซตเนี่ย นิ่งจริง นี่ เป็นไง เก็บสองไปอีกแล้วครับ เก็บสองอีกแล้วครับ จังหวะนี้ก็วิ่งครับ เดี๋ยวผมไปในนี้ดีกว่านะ อุ๊ย กำแพงไฟ กำแพงไฟ อื้อหือ โดนเลย แม่งเจอบังเกอร์ไฟว่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปทำการทำลายนะ นี่ระหว่างทางไปก็เจอคน นี่ นี่ มาอีกสิ อุ๊ย อื้อหือ โดนระเบิดนี้อีกแล้วอะ โคตรเกลียดเลยระเบิดเนี้ย ถ้าโดนจังๆก็ตายนะ ขนาดเมื่อกี้ไม่จังก็ตายอะทุกคน นี่ อืม แกตลิง แกตลิงออกโรงอีกแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ มาสิ เออ มาสิ อืม เยอะๆอย่างเงี้ยพี่ชอบ ไหน ไปไหน จะไปไหน อืม บอกแล้วอ่ะ บอกแล้ว ไหน เอ็งจะไปไหน เอ็งจะไปไหน อุ้ย บังเกอร์หมดพอดีเลยวะ ดีดี อีก อีกห้าตัวสุดท้ายนะทุกคน เราจะเป็นคนเก็บตัวสุดท้ายนะ อีกสามตัวครับ อีกสามตัว อือหือ แกลลิงหมด อืม ปืนนี้เก็บได้ อือหือ อีกสองตัว เฮ้ย เดี๋ยวเราใช้ตอร์ปิโดเลยแล้วกัน ไม่ต้องแบบใช้แรงนะ สองตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเนี่ย ดูครับ รอดูผลงานชิวๆ นี่ เป็นไง เป็นไง ตอร์ปิโดทำงานครับ ดูครับ เดี๋ยวดูภาพ slow motion นะทุกคน เป็นไงครับ พุ่งมาแต่ไกล โกโก้คันนะครับ จังหวะนี้ โอเคครับ ถ้าใครนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะ ผมก็จะพยายามทำคลิปลงมาบ่อยๆนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ